สวัสดีค่ะ ชื่อแพรภัทรธีราทัชวิน ชื่อเล่นมิลินนะคะ ปัจจุบันมิลินเป็นตัวแทนประกันชีวิต แล้วก็เป็นเจ้าของเพจประกันกับมิลินค่ะ ค่ะ มิลินเริ่มเข้าสู่อาชีพ จากการที่มิลินนะคะ มองหาประกันชีวิตให้กับตัวเอง เพราะว่ามิลินนะคะเป็นห่วงลูกๆ ขอเท้าความนิดนึงนะคะ มิลินน่ะเป็น single mom เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะ มีลูกสาวอยู่2คน วัยกำลังน่ารักกำลังกินกำลังใช้เลยค่ะ ซึ่งค่าใช้จ่ายในการเรียนก็ใช้เงินเยอะมากๆเลย และมิลินนะคะ เป็นคนหารายได้หลัก หาเงินเลี้ยงลูกคนเดียว เลยกังวลใจ ว่าถ้ามิลินไม่อยู่เนี่ย ลูกของมิลินจะอยู่ยังไง เขาจะได้เรียนหนังสือหรือเปล่า อนาคตของลูกๆจะเป็นยังไง และยิ่งทุกวันนี้นะคะ ต้องบอกว่าไม่มีอะไรที่แน่นอนเลย ปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหาโรคระบาด ซึ่งมันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ และเนื่องจากว่ามิลินนะคะ เป็นคนชอบอ่านหนังสือ ชอบฟังบทความ ชอบเติม mindset หา how to ในการใช้ชีวิต ในการพัฒนาตัวเอง และก็ไปเจอคลิปคลิปหนึ่งขึ้นมาค่ะ ทำให้มิลินเนี่ยได้เริ่มตระหนักถึงความไม่แน่นอนของชีวิต จึงรู้สึกอยากทำประกันชีวิตให้กับตัวเอง เลยเริ่มศึกษาว่าประกันชีวิตเนี่ยมันช่วยอะไรเราได้บ้าง และพอมิลินเริ่มศึกษาแล้ว รู้สึกว่าประกันชีวิตมันดีมากๆเลย มันช่วยมิลินได้หลายอย่าง ยิ่งศึกษายิ่งว้าวกับประโยชน์ของประกันชีวิตค่ะ แต่มิลินก็ยังไม่รู้นะคะ ว่าจะต้องเริ่มต้นยังไง มีโอกาสค่ะ เมื่อปลายปี 63 ที่ผ่านมา มิลินมีโอกาสได้ไปเดินงาน Money Expo ที่ไบเทคบางนาค่ะ ซึ่งในงานนั้นนะคะ ก็จะมีบูธประกันชีวิต บูธของธนาคารเยอะมาก มิลินไปตั้งแต่เช้าเลย ตั้งแต่8จนถึง2ทุ่มจนเขาปิดเลยค่ะ ไปช้อปปิ้งทุกบูธ เข้าทุกธนาคาร เข้าทุกบริษัทประกันเลย เพื่ออยากจะเลือกซื้อประกันชีวิตของตัวเอง แต่ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจซื้อในตอนนั้นนะคะ ก็กลับเอาแบบของแต่ละที่นะคะ กลับมาวิเคราะห์ก่อน แล้วพอมิลินได้วิเคราะห์แล้วเนี่ย มิลินก็ได้เลือกนะคะ ที่จะทำประกันชีวิตกับบริษัท FWD ซึ่งมันตอบโจทย์กับมิลินหลายๆเรื่องค่ะ แล้วก็เกิดความชอบกับผลิตภัณฑ์ของเขา แล้วก็ไอเดียนโยบายของบริษัทค่ะ แล้วก็โชคดีมากๆค่ะ ที่ผู้จัดการของมิลิน เขาอาจจะมองเห็นแววเล็กๆของมิลิน เขาก็เลยแนะนำว่า มิลิน ถ้ามิลินสนใจที่จะซื้อประกันอยู่แล้ว สนใจที่จะเป็นตัวแทนด้วยไหม เขาก็ได้ขายอาชีพให้กับมิลินค่ะ ถ้ามิลินทำประกันชีวิตขายประกันชีวิตก็ซื้อประกันชีวิตของตัวเองได้ด้วย แล้วมิลินก็ยังมีโอกาสเอาเรื่องดีๆเนี่ยไปบอกให้กับคนรู้จักเราได้ด้วย มิลินก็รู้สึกว่าโอ้ดีจัง ได้ทั้งเงินได้ทั้งความคุ้มครอง มิลินก็เลือกค่ะ ที่จะทำประกันชีวิตตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา นั่นล่ะค่ะ คือจุดเริ่มต้นของการเข้าสู่อาชีพประกันชีวิตของมิลินค่ะ สำหรับมิลินคิดว่าถ้าเราไม่มีประกันแปลว่าเราต้องประกันตัวเอง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราเกิดอุบัติเหตุหรือเจ็บป่วย การเกิดเหตุครั้งนั้นไม่ว่าจะเจ็บป่วยเล็กน้อยหรือรุนแรง ค่ารักษาพยาบาลไม่ว่าจะหลักหมื่น หลักแสนหรือหลักล้าน ถ้าเราไม่มีประกันชีวิต เราก็ต้องรับประกันตัวเอง หรือต้องพึ่งสวัสดิการภาครัฐ แต่ถ้าเรามีประกันชีวิต เราสามารถโอนย้ายความเสี่ยง ไปให้บริษัทประกันเป็นเจ้าภาพ จ่ายค่ารักษาพยาบาลแทนเราได้ค่ะ เหมือนกับเราเนี่ยได้ป้องกันเอาไว้ดีกว่าแก้ ดีกว่าเกิดเรื่องแย่ๆ แล้วเราจะแก้ไม่ทันค่ะ นั่นล่ะค่ะ เป็นข้อแตกต่างระหว่างคนมีประกัน กับคนไม่มีประกันในมุมมองของมิลินค่ะ ค่ะ อยากบอกอะไรกับลูกค้าของเราใช่ไหมคะ ก็ต้องบอกว่าลูกค้าของมิลินบางส่วนเนี่ย ก็ได้กดติดตามเพจประกันกับมิลินอยู่แล้ว แต่ถ้าลูกค้าได้ผ่านมาเห็นคลิปนี้ มิลินก็ต้องบอกว่าขอบคุณนะคะ ที่ให้โอกาสมิลินได้ดูแลประกันชีวิตประกันสุขภาพ และวางแผนทางการเงินในรูปแบบต่างๆ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ที่ให้มิลินได้ดูแล มิลินมั่นใจค่ะ ว่ามิลินจะยึดอาชีพนี้เป็นอาชีพสุดท้าย และมิลินจะตั้งใจดูแลและบริการลูกค้าให้ดีที่สุดไปตลอดเส้นทางของเรา จนกว่าจะครบสัญญาหรือจนกว่ามิลินจะไม่อยู่บนโลกใบนี้แล้วค่ะ เพราะมิลินมั่นใจว่าอาชีพนี้ได้ช่วยคนครบทุกมิติจริงๆค่ะ ค่ะสำหรับข้อนี้ต้องบอกว่าใครที่ยังไม่มีประกันแล้วอยากจะเริ่ม อันดับแรกเลยเนี่ยมิลินอยากจะให้ทุกคนเนี่ยเริ่มศึกษาหาข้อมูลเรื่องของประกันชีวิตในรูปแบบต่างๆเพิ่มเติมค่ะ ว่าแบบไหนที่เหมาะสมกับตัวเรา หรือใครที่ยังไม่มีความรู้ประสบการณ์ หรือไม่แน่ใจว่าตัวเองเนี่ยควรจะต้องเริ่มยังไง ควรจะต้องเริ่มแบบไหนถึงจะเหมาะสม ก็สามารถสอบถามข้อมูลเข้ามาได้เลยค่ะ มิลินสามารถให้คำแนะนำเบื้องต้นกับคุณได้ ท้ายนี้ค่ะ ใครยังไม่ได้เริ่ม ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ เริ่มเถอะค่ะ เริ่มตระหนัก เริ่มกลัว ก่อนที่จะสายเกินไป ทุกความห่วงใยของคุณ จะมีมิลินช่วยดูแล คุณจะมีเราอยู่เคียงข้างคุณเสมอ ใครที่สนใจพูดคุยปรึกษากับมิลิน ก็สามารถทัก inbox เพจประกันกับมิลินเข้ามาได้เลยค่ะ มิลินยินดีให้คำปรึกษาอย่างมืออาชีพ เราคุยกันแบบใจแลกใจไปก่อน แบบพี่แบบน้องกัน ถ้าคุยแล้วคุณรู้สึกว่ามันตอบโจทย์ มัน work กับคุณ มิลินสามารถแก้ปัญหาและคลายความกังวลให้คุณได้ ถึงตอนนั้นเราค่อยว่ากันค่ะ สำหรับวันนี้มิลินลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ